สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพุธที่ 26 สิงหาคม พุทธศักราช 2563 ค่ะ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ร่วมจัดกิจกรรมโครงการธรรมสัญจรในโอกาสครบ 10 ปีโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ที่จังหวัดราชบุรี วันนี้ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงจังหวัดราชบุรีนายชยาวุฒิจันทรผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการทศวรรษโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ธรรมสัญจรเพื่อศูนย์การแพทย์ภัทรมหาราชานุสรณ์ซึ่งจังหวัดราชบุรีร่วมกับราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และศูนย์พัฒนาจิตเฉลิมพระเกียรติบ้านวังเมืองจัดขึ้นเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อสนองพระปณิธานในสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีที่มีพระดำริจัดตั้งโรงพยาบาลจุฬาภรณ์และพัฒนาต่อยอดสู่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเพื่อให้ประชาชนได้มีโอกาสรับการรักษาทุกโรค สำหรับกิจกรรมมีการบรรยายธรรมะนำสู่การปฏิบัตินอกจากนี้มีหน่วยแพทย์พระราชทานจากโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ไปตรวจสุขภาพแก่ประชาชนทั้งมีการมอบกระเป๋าชุดยาพระราชทานให้แก่หน่วยงานต่างๆในพื้นที่จำนวน 110 หน่วยงาน